เอาละฮะก็การสวัสดีจิโกนักปั่นทุกท่านที่ผมนี่เราเจอเหมือนกันผมและตอนนี้ก็อยู่ที่เว็บผม ULTRACLUB88 ผมนี่เว็บเราแต่งง่ายต้องเว็บผม ULTRACLUB88 ผมมีโปรโมชั่นมากมายผมสมาชิกหน้าใหม่เข้ามาสมัครบอกเลยผมมีโปรโมชั่นโบนัสกิจกรรมนี่มีให้เพียบผมนี่ add ไลน์ไปผมหรือใต้เว็บของเราผมไปจัดกันได้เว็บใหญ่เว็บตรงมั่นคงปลอดภัยผมการันตีผมเว็บนี้ผมชัวร์สุด1,000,000%ผมนี่ครบจบในเว็บเดียวแน่นอนผมนึกกันอยู่อ้าวเรื่อง และตอนนี้อยู่ที่เกตผมนี่ Mystic Potion นะนี่ผมนี่หรือสล็อตน้ำยาอาคมนะนี่ผมเดี๋ยวดูว่าน้ำยาอาคมช้อนเข้าที่หน้าผม <laughs> พูดไปเรื่อยของเกมค่าย PG สล็อต PG ผมมา ช่วงแรกไปละ50 10ทีไปก่อนผมถือว่าชิชีแปะแปะเซิร์ฟเซิร์ฟผมบอกผม <laughs> มาเว้ยไม่ต้องหัวผมไม่ว่าจะ bet จะน้อยจะมวยจะเด็กจะอะไรไม่รู้ผมแต่มีกำไรทั้งหมดเว็บผมวัยรุ่นทุนน้อยแตกหนักเว็บนี้บอกเลยผม confirm เว็บไหนแตกยากแต่มาเว็บนี้แตกโคตรง่ายผม <laughs> หวานเจี๊ยบ scatter ยังไงฮึฮะแปะสาสวยโอ้โหแบบเจ้าโว้ย เข้ามาไม่กี่นาทีผมเข้า scatter ไปแล้วผมโอ้โหหวานเจี๊ยบ ไปผม15ฟิลิปปินส์ผมใส่ได้ใส่ผมโอ้ย ไปผมเอาให้สุดวันนี้ตั้งใจเอาให้สุดผมไม่สุดผมไม่ออกผมพอมาเว็บนี้ไม่ต้องหัวผมวัยรุ่นทุนน้อยแตกหนักแน่นอนถ้ามาที่เว็บนี้ผมบอกเลย โคตรสุด จัดไปผม บอกผมเกผมสะสมตัวคูณ combo เยอะๆที่บอกนี่ครับนี่นี่มาผมนี่ไงอ่ะ สวยดิ เดี๋ยวจบนี่ขยับ bet เลยผมใส่ได้สายผม มาผม mega 1,900ผมนี่หวานเจี๊ยบ <coughs> จัดไปยาผม สวยดิ สวยมา โอ้โหแล้วคูณ15รออยู่ด้วยผมแจ๋วมาบวยคูณ2ผมคูณ17แล้ว บ้าก็ไปดิ2,100ครับผมสุดยอด ตอนนี้ผมมีกำไรผมนี่เดี๋ยวจบดีผมขยับ bet เลยผมใส่ได้สายผมสวย มาดูยอดดีกว่าผมนี่15ไปจ่ายไปที่5,500ผมไป อย่า bet เลยผม <coughs> bet ละ500ผมใส่ได้สายผมพอหรือไม่เท่าลุง <laughs> อย่าเลยผมเว็บนี้ผมสมาชิกหน้าใหม่เข้ามาสมัครผมมีโปรโมชั่นโบนัสกิจกรรมนี่มีให้ทุกท่านเพียบเลยผมนี่ add ไลน์ไปผมหรือใต้ไม่ของเราไปแจกกันได้ผมหวานเจี๊ยบแจ๋วเลย สวย มาสวยดิหมูเอาเลยผมขอตัวคูณหน่อยแจ๋วดิมาดิ สวยดิแล้วคูณ3รออยู่ด้วย โป๊ะเข้าไปดิ ไม้6,700นะผม ไปต่อผมสาดยาวๆผมเอาให้สุดผมวันนี้ไม่สุดผมไม่ออกบอกเลยผม หวานเจี๊ยบ scatter ต้องเข้าแล้วคือ5แปะซะ ไปต่อผมสวยดิ เอาแจ๋วสวยผมเอาแล้วผมมาเดี๋ยวคูณ19รออยู่ด้วยจังหวะดิผม สวย มาดิเอาแล้วสวยดิโอ้โห มาโป๊ะไปดิโอ้โหเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วย99,000ผมโอ้โห super mega win ผมเป็นไงผมก็บอกลงมาเวทนี่ไม่ต้องห่วงผมโอ้โหวัยรุ่นทุนน้อยแตกต่างโอ้โหเข้า scatter ด้วยไปต่อ15 free spin ผมเอาแล้ว อะไรก็ได้ขอคูณมาก่อนคูณมาก่อนยังไง ฟรีในฟรีฟรีในฟรี โอ้ย ผู้ชายผมบวย15 free spin ผม <laughs> เอาแล้วโอ้สุด แจ๋วดิ เอาตอนนี้อยู่ที่คูณ5ผม สวย อย่าลืมเว็บนี้ตอนนี้เกมนี้กำลังแตกดีผมรีบ add ไลน์ไปผมหรือใต้ไม่ถึงเราไปแจกกันดำเว็บใหญ่เว็บตรงมั่นคงปลอดภัยผมก็เตรียมเว็บนี้ชัวร์สุด100%มีให้ครบจบทุกความต้องการที่เว็บนี้เดียวเท่านั้นเลยผมบอกเลยวัยรุ่นทุนน้อยแตกหนักแน่นอนผม เอาหน่อยเหลือ20 free spin ผมโอ้โหตอนนี้ว่านักเด็กตีนล้อผมชี้แปะๆครับ หวานเจี๊ยบสวยดิ เอาหน่อยอะไรก็ได้ผมคูณไปก่อนแจ๋ว เอาว่าขอว่าช็อตเดียวรู้เรื่องวิธีผม แจ๋วดิมาดิหูย โป๊ะเข้าไปดิ สวยผมมาตอนนี้มีหู20แล้วด้วย แจ๋ว โป๊ะเข้าไปดิ หวานเจี๊ยบ สวยมา และคูณ22รออยู่ด้วยผมโป๊ะเข้าไปดิ13,000ผม มาดูยอดเลยดีกว่าผมนี่พระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยจะไปที่54,000ผมโอ้โหยอดแล้วมันกำไร160,000ครับผมโอ้โห ไม่มีเว็บไหนแตกง่ายเท่าเว็บผมบอกเลยเว็บนี้ผมสมาชิกหน้าใหม่เข้ามาสมัครผมมีโปรโมชั่นโบและกิจกรรมนี่มีให้ทุกท่านเพียบ add ไลน์ไปผมหรือใต้ไม่ของเราจากกันได้เว็บใหญ่เว็บตรงมั่นคงปลอดภัยผมการันตีเว็บนี้ชัวร์สุดล้านเปอร์เซ็นต์มีให้ครบจบทุกความต้องการที่เว็บนี้เดียวเท่านั้นผมบอกเลยเว็บนี้ยืนหนึ่งของแท้ผมนี่แล้วก็อยู่ขอตัวไปก่อนจะไปจัดเกมอื่นต่อผม <laughs> แล้วก็อยู่ชิคๆแบบป้าผมเอาเรื่อง